บอล น้ำมนต์ บอล ข้างบ่อเขาอย่าเข้าไปเลย โดครับผม โดป๊อกครับ นี่ กัดเตะแก้คันนะครับ ลากกำลังเพลินๆเลยครับกัด นะครับ ก็ถ้าเกิดเห็นว่ามีพวกชะดงชะโดนะครับลองเตะแก้คันดูนะครับผม ใช้ได้ผลดีกับปลาชะโดนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ชะโดน่าจะไซส์ประมาณสัก โลกว่าๆนะครับกัดเสียงแน่นเลยครับมันตุบ ก็ การใช้งานนะครับ ก็หาช่องโล่งๆนะครับ แบบนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับคือตีสุ่มไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆถ้าไม่มีตัวกัดเราก็ย้ายที่นะครับเราอย่าไปตีซ้ำที่เดิม ครับผมเพราะว่า พวกเนี้ย ตีแค่ไม่กี่ไม้ถ้ามันมีตัวอยู่นะครับมันก็จะออกมากัดครับผม เป็นพวกชะโดนะครับชะโดเล็กครับ ไซส์ประมาณโลกว่าๆนะครับผมกัดเตะแก้คันสีดำครับขนาดเก้าเซน สภาพหมายเป็นเป็นคลองนะครับคลองโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่ามันมีเอ่อพวก ชะโดเนี่ยมันขึ้นน้ำอยู่นะครับก็เลยลองตีดูก็กัดจริงๆครับ โอเค <laughs> มีผู้ชม ด้านบน <laughs> โอเคครับผม เตะแก้คันสุดยอดมากครับ